สวัสดีค่ะ ผัวมีเมียน้อยเป็นเรื่องขี้หมา คิดซะว่ามีคนทำหน้าที่แทนเรา มันก็เจ็บอะนะ ก็เสียใจแหละ แต่ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องทำใจอย่างเดียว คิดอะไรให้มันเป็นบวกบวก เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ ใช่ไหมคะ ถ้ามัวแต่ยื้อยุดฉุดแย่งกัน มีแต่บั่นทอน เสียพลังงานทั้งกายใจ สู้รบปรบมือยื้อแย่งกันไป ก็มีแต่จะทำลายกัน สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ ปล่อยเข้าไปแล้วเราสบาย ไม่ต้องทุกข์ร้อนหม่นหมอง ไม่ต้องมีชนวนเหตุไปสู่ความรุนแรง ที่เราเห็นกันมากมายในสังคมในแต่ละวัน คิดในแง่ดี คิดบวกบวกเข้าไว้ ผัวมีเมียน้อยเรื่องขี้หมา คิดซะว่ามีคนทำหน้าที่แทนเรา น้ำให้เข้าเอาไป ส่วนตอนหรือชิ้น ชิ้นส่วนสำคัญเราครอบครองแต่เพียงผู้เดียว จะไปมัวเมาทะเลาะเบาะแว้งกันยื้อแย่งกันเพื่ออะไร ในเมื่อเขาไม่รักเราเราเขา หักหลังทรยศเรา เขานอกใจเรา เขาไม่รักเราแล้วก็ปล่อยเขาไป เออ มันผ่านไปได้แหละ ถ้าเราทำใจได้ตั้งแต่เริ่มคิดแบบนี้ ว่าเขาไม่รักเราแล้ว จะยื้อไว้ทำไม อ่า เมื่อเวลามันผ่านไปผ่านไปเสร็จแล้ว เราจะย้อนกลับมาดู ย้อนหลังว่า โอ้โห เรื่องขี้หมาจริงๆ เรื่องขี้หมาแค่นี้ เห็นไหม มันทำให้เราได้รู้สึกว่า โอ้ พอผ่านไปแล้วมันก็เหมือนแบบไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ชิวๆ นะคะ ส่วนสำคัญเรายังคงเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าใครทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็อย่า ก็แค่นั้นเอง อย่างน้อยๆเราเองก็มีผู้ช่วยทำงานโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง เอ่อ เอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเท อันนี้ในการคิดแบบในแง่บวกๆนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากจะ ไม่มีใครอยากจะให้ชีวิตครอบครัวพังพินาศ ไม่มีใครอยากจะให้คนรักของเรานอกใจเรานะคะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปยื้อยุดฉุดรั้งเขาไว้ รังแต่จะเสียน้ำตาและก็เจ็บปวดทรมานหัวใจ ปล่อยเขาไป แล้ววันหนึ่งเราจะรู้สึกเลยว่าโล่งที่สุดค่ะ ขอให้ ทุกท่านนะคะ ที่กำลังมีความทุกข์ร้อนในเรื่องของความรัก ที่กำลังไม่ลง ไม่ลงเอย ไม่ลงรอยกันในทางที่ดี ก็คิดซะว่า เขาไม่ใช่ของเรานะคะ ถ้ามันปรับกันไม่ได้จริงๆ ก็ต้องปล่อยเขาไป ชีวิต แม้แต่ชีวิตของเรา ก็ไม่ใช่ของเรา อย่าไปยื้อยุดฉุดรั้งติดยึดกับสิ่งที่นอกกายเรา ใจของเรา ตัวของเราชีวิตของเรา รักตัวเราให้มากๆ ถ้าเขาไม่รักเราก็จงปล่อยเขาไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีรักเดียวใจเดียวเหนียวแน่น สุขกายสุขใจ ชั่วนิรันดร์เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็มาพูดแค่เอ่อเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังอาจจะมัวหมองทุกข์จมดิ่งอยู่กับความรักที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ถ้าเขานอกใจเมื่อไหร่ ก็แปลว่าเขาไม่รักเรา สวัสดีค่ะ